โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเรายังอยู่ในเกมตกปลากันอยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับเจ้าอัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะมีเขาเรียกว่าอัปเดตใหม่ที่แบบมีถ้ำใต้เขาเรียกว่าใต้น้ำวนนั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะแล้วมันจะมีประตูอันใหญ่มากอันใหญ่เบิ่มมากท่านผู้ชมแล้วก็มีคนสงสัยว่ามันเข้ายังไงกันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมาสอนละกันนะครับว่ามันเข้าไปยังไงนะฮะสำหรับเจ้าประตูที่แบบมีกุญแจนะครับและเจ้ากุญแจตัวนี้ครับดอกนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะดอกไหนและมีแต่ปลาทูเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> กุญแจผมอยู่ไหนนี่ครับกุญแจอันบิ๊กเบิ้มอันนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ <laughs> กุญแจอันบิ๊กเบิ้มอันนี้นะครับถามว่าเอาจากไหนใช่ไหมท่านผู้ชมวันนี้นะครับมีคำตอบนะครับเดี๋ยวเราพาไปเอากันแล้วกันสำหรับเจ้ากุญแจตัวนี้นะฮะซึ่งอย่างแรกนะครับเจ้า เขาเรียกว่า map ใหม่ล่าสุดตอนนี้คือผมยังอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับเซิร์ฟปัจจุบันก็ทำเหมือนในเซิร์ฟ test เลยแล้วกันนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมีเรือดีๆอันนึงนะครับแล้วก็เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่าน้ำวนนะครับน้ำวนแล้วก็มีแสงด้วยนะฮะและเราก็ต้องเข้าไปในน้ำวนนะครับในถ้ำลึกนะครับ ซึ่งข้างใต้ถ้ำเนี่ยก็จะมีโอกาสหาเจ้ากุญแจที่ผมถือเมื่อกี้ได้นะครับนั่นครับด้านซ้ายครับน้ำวนชัวร์เลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปนะครับลองขับเรือเล่นดูนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่หาน้ำวนไม่เจอนะส่วนถ้าหาไม่เจอจริงๆในเซิร์ฟนั้นนะครับให้ออกเกมเข้าใหม่แล้วก็ หา map ใหม่เลยแล้วกันนะครับ มันก็จะเจอนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้วันออโรราครับแต่ว่าไม่ใช่เซิร์ฟปัจจุบันครับไม่ใช่เซิร์ฟของจริงครับ เรา จะไปซื้อแบบตกปลาออโรราก็ ไหนๆก็ไปได้ใต้ถ้ำพอดี <laughs> ไปใต้ถ้ำพอดีเดี๋ยวเราไปซื้อแบบตกปลาก่อนนี่ครับอันนี้คือเซิร์ฟ test นั่นเองนะฮะจริงๆแล้วเซิร์ฟจริงเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมพาไปในเซิร์ฟจริงดีกว่าโอ้เซิร์ฟ test ไม่มีแบบตกปลาด้วยเดี๋ยวผมพาไปเซิร์ฟจริงเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนไปนะครับผมขออนุญาตสปอนเซอร์นิดนึงนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับมีแบบตกปลาออโรราแล้วก็ตีศูนย์แล้วก็รหัสไก่ต่างๆนานาที่แบบมีเงิน 500,000 มีเงิน 1 ล้านเนี่ยในราคาที่จับต้องได้ราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยแบบ1ล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับร้าน Bew PaKorn นะครับท่านผู้ชมเผื่อใครแบบสนใจแบบ <laughs> ไม่มีเวลาฟาร์มอะไรเงี้ยก็สามารถลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับลองไปเดินดูแล้วก็ไปเดินดูรหัสกันได้นะฮะว่าชอบอันไหนหรือว่าชอบไอเทมเกมไหนนะครับดูได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะฮะงั้นฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันไปเดี๋ยวผมพาไปในเซิร์ฟจริงเลยแล้วกันว่าเป็นไงโอเคครับเข้ามาในเซิร์ฟจริงเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปตามน้ำวนเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตกันก่อนดีกว่านะฮะเผื่อท่านผู้ชมที่แบบว่าเพิ่งตื่นเช้าแล้วก็อยากรู้นะครับไปแต่ว่าตรงปกติมันจะขึ้นตรงขวานะหายไปแล้ว <laughs> ไปเราไปอ่านใน Discord ดีกว่าท่านผู้ชมนี่ครับนี่คืออัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับในอัปเดต 1.06 นั่นเองนะฮะเจ้า Deep Expansion นั่นเองนะครับก็คือเจ้าถ้ำลึกนั่นเองนะฮะซึ่งอย่างแรกนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับนั่นคือ1เขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์1ปลาเผ่าพันธุ์ใหม่นะครับก็คือเหมือนเป็นเกาะใหม่แต่ว่านี่คือเป็นถ้ำใหม่ที่แบบมีปลาสปีชีส์ใหม่ที่แบบว่าเป็นเซตของเขาไปนะครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ18 <laughs> มีทั้งหมด18ตัวครับปลาโอ้เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันนะว่ามีปลาอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็ตัวไหนฟาร์มได้ดีบ้างนะครับแล้วก็มี2เป็ดตกปลาใหม่นะครับเป็นเจ้าเซอร์วี่หลอดแล้วก็เจ้า The Lord of Deep โอ้ก็คือปลาใต้ถ้ำลึกนั่นเองท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปลดล็อกยังไงเดี๋ยวค่อยตามกันนะครับคืนนี้เดี๋ยวฟาร์มยาวๆแน่นอนมี4เครื่องแต่งกายใหม่อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับมี อีเวนต์ปลาใหม่อีก1อีเวนต์ครับแล้วก็มี mutation หรือว่า mutate นั่นเองนะฮะเป็นปลาประเภทใหม่ที่นอกจาก mythic ต่างๆนานาที่จะเพิ่มมูลค่าปลาของเราเนี่ยจะมีเป็นแบบว่า Abyssal แล้วก็เป็น Lunar นะครับที่เพิ่มมาใหม่2สปีชีส์ไม่ใช่สปีชีส์สิเป็น2ประเภทนะครับ2ประเภทที่แบบแปลงพันธุ์อ่ะมัน mutation mutate อ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับแล้วก็2อีเวนต์ใหม่ครับมี Moonlit Mirage กับ Abyssolus Dark Snake นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีเจ้าเรือใหม่1คันนะครับแล้วก็เจ้า patch note นะครับก็คือมีอัปเดตทำให้ Data คนที่แบบ เงินหายหรือว่าอะไรหายเนี่ยแก้ไขตรงนี้ไปนะครับและแน่นอนมันก็มีพวกทำให้ลื่นทำให้อะไรต่างๆนานานะฮะแต่ว่าครับเงิน170,000ผมยังไม่มีเลยครับเดี๋ยวไอ้นั่นมันพาสุโล <laughs> พาสุโลใช่ไหมนะพาสุโลเล่นเกมนี้ด้วย อ่ะเข้าเรื่องเราดีกว่าก็คือ170,000ผมยังไม่มาเลยนะครับตังผมอยู่ไหนเจม <laughs> ตัดใจได้แล้วเราน่าจะไม่มีวันได้คืนไม่เป็นไรฟาร์มใหม่ได้นะครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเราให้อภัยกันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเลยแล้วกันนะครับว่า วิธีการหาเจ้าเขาเรียกว่ากุญแจเนี่ยหายังไงนะครับซึ่งอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราหาน้ำวนก่อนน้ำวนอยู่ไหนนี่แหละสิ่งที่ยากที่สุดในโลก <laughs> สิ่งที่ยากที่สุดคือน้ำวนนี่แหละเมื่อกี้เราดวงดีนะครับที่เกิดมาโลกแรกแล้วก็เราเจอน้ำวนเลยนะฮะในเซิร์ฟ test นั่นเองนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองขับเรือดูก่อนนะครับนี่ครับมีครับโอ้โห <laughs> โอ้ยดวงดีจังปกติใช้เวลานานใช้ได้นะน้ำวนเนี่ยทำไมดวงดีจังเลยแล้วมีเพื่อนตกปลาอยู่เพื่อนไม่เข้าไปหรอ มาครับ เราจะเข้าไปนะครับนี่คือเซิร์ฟปกตินะฮะย้ำมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเซิร์ฟทดลองนั่นเองนะฮะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับตรงนี้ครับมีแบบตกปลานะครับออโรร่าเนี่ยผมรออยู่นะรอซื้ออยู่แต่ว่าก็ยังไม่ถึงช่วงเวลานั้นซึ่งจริงๆแล้วผมได้เล่นนอกรอบไปนิดนึงแล้วนะครับแล้วก็มีคลิปแล้วเดี๋ยวผมค่อยลงคลิปนั้นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการหากุญแจแบบรวดเร็วก่อนแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆมี Easter egg อีกเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวรอตัดคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเรื่องของการหากุญแจเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับเวลาเราลงมาในน้ำหมุนหรือว่าน้ำวนเนี่ยเห็นไหมเราก็จะโผล่ตรงนี้ครับแล้วก็มันก็เหมือนเดิมครับข้างล่างเนี่ยก็จะมีที่ตกปลานะครับให้เราลงไปเรื่อยๆนะฮะลงไปเลยครับ ชึบนี่ครับนี่คือพื้นที่นะครับพื้นที่เก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะแคบกว่านี้แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ใหม่นะครับต่างคนก็ต่างหากุญแจกันนะครับตอนนี้ซึ่งเราก็คือหนึ่งในนั้นผมรู้วิธีแต่ว่าคือมันต้องใช้เวลาค่อนข้างใช้ได้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับอันนี้อัปเดตมาไม่ถึง20นาทีนะครับ <laughs> ก็เลยแบบมาไวนิดนึงนะครับซึ่งกุญแจนี่ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการปลดล็อกนะครับก็คือเจ้าประตูกุญแจนะครับข้างในก็จะเป็นabyssal หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าถ้ำลึกอีกรูปแบบหนึ่งจะมีปลาใหม่ๆข้างในนะครับซึ่งผมมั่นใจได้เลยว่าราคาน่าจะดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชม อ่ะมาครับอย่างแรกนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการที่จะหาเจ้ากุญแจจริงๆอ่ะจริงๆมันตกปุ๊บได้เลยนะครับ แต่ว่าครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่า Vertigo เนี่ยมีทุกตัวนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีทุกตัวแล้วนะยกเว้น Mystic ครับซึ่ง Mystic เนี่ย ผมจะสอนแล้วกันนะครับคือผมไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับเขาชอบเจ้าตัวนี้ครับเจ้าหนอนทัฟเฟิลหนอนเห็ด นี่นะครับแล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะชอบกินเจ้าตัวนี้นะครับพอท่านผู้ชมตกได้เจ้า Mystic นะฮะท่านผู้ชมก็ตกอีกสักรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็จะเจอกุญแจแบบ 100% เลยนะฮะถ้าที่ผมหาข้อมูลมาไม่ผิดนะครับนั่นคือหนึ่งวิธีนะครับในการหาเจ้ากุญแจนะครับซึ่งแน่นอนครับอัปเดตนี้เพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับ <laughs> เราก็ไม่ได้ตกเอาไว้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปตกนอกรอบต่อแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการสอนหากุญแจนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะฮะเอาไว้แบบรวดเร็วทันใจเผื่อแบบทุกคนสงสัยแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้คาใจนานนะครับไม่งั้นถ้าผมหว่าจะตกอันนี้ได้ก็ 2-3 ชั่วโมงครับลงคลิปตีหนึ่งอีกทีคนหลับหมดแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไวหน่อยแล้วกันงั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการหากุญแจนะฮะงั้นผมขอตัวไปตกหาเจ้า Mystic แล้วก็หากุญแจเข้าสู่โวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมเข้าได้แล้วแล้วมีอะไรน่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปมาบอกแล้วกันคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สักตัวก่อนไปเผื่อโชคดีเลย ตามนั้น <laughs> ดวงไม่ได้ดีเหมือนใครเขาหรอก